สวัสดีจ้า เก๋บ้านสวนดอกไม้ USA เด้อค่ะ อ่า ดอกไม้ในโรงเรือนนะคะ หรือว่าใน greenhouse กำลังออกดอก เดี๋ยวไอ้ถ่ายวิดีโอแล้วสิเอาลงไอ้ YouTube เอามาฝาก อ่า คนที่มักดอกไม้นะคะเนาะ เว้าก็สิบ่ค่อยคล่องปานใดเด้อค่ะ <laughs> เดี๋ยวสิให้เบิ่งดอกไม้ อันนี้อยู่ในโรงเรือนเด้อค่ะ อยู่ในโรงเรือน เพราะว่าอากาศหนาวเราต้องให้ความอุ่นมัน มันให้มันใหญ่ นี่ค่ะ อันนี้เขาสิเอิ้นดอก Petunias มันสิมีหลายพันธุ์เลยค่ะ หลายพันธุ์หลายสีหลายคัก อันนี้ก็สิเอิ้นเจอเรเนียมเด้อค่ะ กำลังสิออกดอกนี่ล่ะค่ะ มีหลายพันธุ์เลยค่ะ อันนี้ก็สิเป็นคือจั่ง Petunia แต่พันธุ์น้อย นี่ล่ะค่ะ ในโรงเรือนสิเป็นลักษณะจั่งซี้เด้อค่ะ เห็นบ่ค่ะนี่กระถางห้อยกำลังออกดอกค่ะ กระถางห้อยกำลังออกดอก จั่งซี้ล่ะค่ะ อันนี้ก็สิเป็นอีก มีหลายพันธุ์หลายสีค่ะ ดอกไม้เมืองหนาวมันจะงามงามเด้อค่ะ ไอ้ข้างนอกก็ยังเย็นอยู่เด้อค่ะ ประมาณหนึ่งองศาสององศามื้อนี้ แต่ว่าก็เบิ่งทรงหนาวหนาวเพราะว่ามันบ่มีแดดค่ะ มันลม นี่ค่ะ ดอกไม้นี่สวย นี่ค่ะ ออกดอกเต็มเลยค่ะ ในโรงเรือน ถ้า ถ้า ถ้าลูกค้ามาซื้อค่ะ กำลังสวยก็เลย นี่ล่ะค่ะ เลยเอาสิเอามาฝาก ฝากแฟนแฟน ถ้าแม่นเบิ่งจั่งใดแล้วก็กดไอ้ อั่น อั่น ซับสไครบ์แหน่เด้อค่ะ กดแชร์ให้แหน่เด้อค่ะ เว้าก็ทันได้เก่งดอกค่ะ เว้าขัดขัด บ่ บ่ค่อยคล่อง เนี่ยค่ะ ก็สิเป็นจั่งซี้ในโรงเรือน อันนี้ คนอีสาน คนอีสานเขาสิเอิ้นดอก อั่น ขี้เหร่าไหมค่ะ ตอนเป็นเด็กน้อยสิเด็ดแล้วก็เอามาดูดน้ำหวานจั่งซี้ ดูดน้ำหวานอยู่ใน แต่ว่าคนภาคกลางเขาสิเอิ้นผกากองแม่นบ่รึ บ่เข้าใจ จำบ่ได้คือกันค่ะ นี่กำลังออกดอกค่ะนี่ ออกดอก อั่น สีผสมมีหลายสีสวยสวยจั่งซี้ค่ะนี่ โอเค เราหมุนมาทางพี่บัดทีนี้ นี่ล่ะค่ะ สิเป็นลักษณะจั่งซี้ อันนี้เป็นหญ้าเด้อค่ะ เป็นหญ้ายามนั้นเขาเจ้าก็สิเอาไปประดับ ปลูกแบบตรงกลางของกระถางค่ะ แล้วก็เอาดอกไม้แซมจั่งซี้ค่ะ อันนี้ก็อีกดอกสีหนึ่งเห็นบ่ค่ะ สวย มื้อนี้ก็เป็นวันเสาร์ค่ะ บ่มีคนงานมาเฮ็ดอะค่ะ มีแต่เจ้าของอยู่เฮ็ดเอา อันนี้ก็สิเป็นอีกดอกหนึ่ง พันธุ์หนึ่ง หลายอย่าง อันนี้ก็เพิ่งปลูกค่ะ ทันได้เป็นดอก ก็สิอยู่จั่งซี้ล่ะค่ะ เห็นบ่ ก็สิจั่งซี้ หลาย บ่แม่นมีโรงเดียวเดะค่ะ มีหลายโรง greenhouse พอนั้นแล้วเรา พอมันเริ่มใหญ่ พอร้อน ข้างนอกเริ่มร้อนแล้วเราก็สิเอาไปจัดค่ะ ไปจัดไอ้อยู่ในอีกโรงเรือนหนึ่งสำหรับ สำหรับหม้องขายน่ะค่ะ เห็นบ่ค่ะ ดอกไอ้ อ่า กระถางห้อยเขาสิเอิ้น hanging basket น่ะค่ะ กำลังใหญ่ กำลังสิเป็นดอก กำลังย้อยลงมาค่ะ ย้อยเป็นพวง สิสวยนี่ค่ะ นี่ นี่ล่ะค่ะ เบิ่งแหน่ ดอกเต็มอยู่ ประมาณอีกอาทิตย์หนึ่งแฮ่งสิงามคักเลยค่ะ มันสิย้อย ย้อยติด ย้อยไอ้คลุมกระถางเลยเดะค่ะ พันธุ์นี้ อันนี้ก็สิเป็นดอกเจอเรเนียมค่ะ เจอเรเนียมนี่สิมีหลายสีมากมากเลย อันนี้สีแดง แดง มีหลายแบบหลายพันธุ์ค่ะ อันนี้ อันนี้ก็สิดอกอิหยังรึอั่น เซลเวียค่ะ เซลเวีย แต่บ่รู้คือกันว่าคนไทยเขาเอิ้นหยังจำบ่ได้ บ่แม่นว่าจำบ่ได้ดอก แต่กี้อยู่เมืองไทยบ่ใคร่สนใจดอกไม้ <laughs> บัดทีนี้ก็เลย มาแต่งงาน บัดมาแต่งงานกับฝรั่งที่เขาเจ้าเฮ็ดเกี่ยวกับสวนดอกไม้ค่ะ มันก็เลยแบบ รู้จักชื่อดอกไม้ของ ของเมกานะคะ แต่บ้านเราบ่ค่อยรู้ว่าจักชื่อหยัง โอเค อันนี้มันก็ยังหนาวอยู่เนาะค่ะ มันก็ขอโทษด้วยค่ะ ถ้ามันแบบว่าบ่ค่อยเรียบร้อยปานใด เพราะว่าเราทันได้พร้อมที่ว่าสิเปิดขายน่ะค่ะ ทันได้เรียบร้อยปานใด มาอีกห้องหนึ่งเด้อค่ะ ห้องนี้ก็สิเป็นห้องดอกไม้ที่บ่มักแดดปานใด ยามมัน ยามมัน เรา เราปลูกมันใหม่ใหม่ให้มันแข็งแรงอยู่ค่ะ จั่งสิเอาไปไว้อีกห้องหนึ่ง นี่ค่ะ กำลังบาน สีเหลืองนี่ก็น่ารักน่ารัก กำลังบาน อ่า ฝรั่งเขาสิเอิ้นดอกดอเลียเด้อค่ะ สีเหลือง สีชมพูก็กำลังสิเห็นบ่ค่ะ มีหลายสี นี่ค่ะ อันนี้ก็คือแบบว่าเพาะเองค่ะแบบนี้ เพาะเอง พอมันเริ่มใหญ่ก็สิมีคนงานเขาเจ้ามาช่วยเฮ็ด เขาเจ้าสิมาแยกเป็นกระถางค่ะ เขาเจ้าแยกสิเป็นกระถางลักษณะจั่งซี้เด้อค่ะ เห็นบ่ สิเป็นกระถางจั่งซี้ค่ะ แยก เราสิ เราสิมีไอ้ อันนี้มันสิเป็นแพ็กหนึ่งนี่ค่ะ หกต้น แต่ว่ามันเราสิมีเขียนให้เขาไว้จั่งซี้เห็นบ่ค่ะ เขียนไว้จั่งซี้ว่าให้เขาปลูกไอ้ใส่แพ็กหนึ่งสี่ต้นหรือหกต้นประมาณจั่งซี้ค่ะ เดี๋ยวพอเขาเบิ่งอันนี้เขาก็สิรู้แล้วว่าคนงานว่าเราต้องการให้เขาเฮ็ดจั่งใด อันนี้คือเพาะเองเด้อค่ะนี่ อันนี้ดอกดาวเรืองบ้านเรา มีหลายพันธุ์หลายสีค่ะ มีแบบดาวเรืองสีแดงพร้อมเด้อค่ะ อันนี้คือผักอีตู่ ผักอีตู่บ้านเราอันนี้ กำลังงาม อีกสองสามมื้อก็สิแยกใส่กระถางค่ะ โอเค เดี๋ยวสิพามาเบิ่งอีกโรงหนึ่งเด้อค่ะ ย่าง นี่ค่ะ อีกโรงหนึ่ง อาจจะเป็น นี่ค่ะ เป็นจั่งซี้ล่ะ แล้วอันนี้ดอกไม้เห็นบ่คะ อันนี้ก็บานแล้ว เต็มอยู่นี่ ถ้าแม่นว่ามันบานหรือมันย่อยข้าวโพดตัดได้เดะค่ะ ตัดได้แล้วมันก็สิโป่งมาใหม่ เราตัดมันถ้ามันแบบว่ามัน มันย่อย มันบ่งามจั่งซี้นะ มันย่อยแบบว่า อิหยังน้อภาษาไทยคือแบบว่ามัน มัน มันบ่เป็น บ่ บ่ in shape แหมค่ะ บ่ บ่ บ่ค่อยงามเราก็ตัดได้ อันนี้ก็คือเป็นแบบว่า อันนี้เพาะเองเด้อค่ะแบบนี้ มื้อนี้มันวันเสาร์เนาะ วันจันทร์คนงานมาเขาเจ้าก็สิมาแยกกระถางให้ มาเฮ็ดงานนำนี่ค่ะ อันนี้คือเพาะเอง เฮ็ดเอง พู้นน่ะค่ะอีก อันนี้ดอกดาวเรืองบ้านเรา มีสีออกแดงแดงส้มส้มนำ พอมันใหญ่มันก็สิดอกหนากว่านี้ค่ะ แล้วก็ต้นงามกว่านี้ เห็นบ่คะ พี่นี่เบิ่งค่ะนี่ อันนี้กำลังออกดอกเต็มเลยค่ะ เออ เดี๋ยวเด้อ เอาเดี๋ยวอยู่อันนี้กัน มันเป็นไอ้ อัน นี่ค่ะ อันนี้กำลังออกดอกงามเลยเห็นบ่คะ งามดิ เพราะนั้นแล้วเราก็สิจัดออกไปขายค่ะ จัดไปอยู่ห้องขายอีกห้องหนึ่ง นี่ เพราะว่าเราก็ต้องเตรียมไว้เนาะ พอร้อนมาเราก็สิได้ขาย นี่ค่ะ กำลัง นี่ค่ะ ออกดอกเต็มเลยตอนนี้ค่ะ นี่ก็สีสวย พู้นอีกสี มาอีก อันนี้ก็ เห็นไหมคะ เป็นตาฮักดีสีขาว อันนี้เขาสิเอิ้นดอกประโคป่าเด้อค่ะ ภาษาอังกฤษ แต่ว่าภาษาไทยบ่รู้อีกละ นี่ค่ะสิอยู่จั่งซี้ล่ะค่ะ เพราะว่าเราอยู่บ้านสวนเราขายดอกไม้นะคะ ก็สิอยู่ลักษณะจั่งซี้ ก็เลยสิเอามาถ่ายวิดีโอก็สิเอาลงให้เบิ่งค่ะว่า ชีวิตคนอยู่ต่างแดนที่เฮ็ดสวนนะคะ ก็สิเป็นลักษณะจั่งซี้ พอหน้าขายเสร็จแล้วก็สิเอาดอกไม้ที่เหลือนะคะ ไปลงสวน ที่นี่ก็มีแค่นี้เด้อค่ะ ก็สิขอตัวไปก่อนล่ะ เดี๋ยวสิถ้าดอกไม้มันบานหลายกว่านี้สิเอามาฝาก สิลงให้เบิ่งคลิปหลังเด้อค่ะ จั่งใดก็กด เขาเอิ้นหยังว่ากดแชร์ กดซับ เอ่อ ซับสไครบ์ให้แหน่เด้อค่ะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย